ดูเรามาดูตึก ตึกที่เราทำลิฟต์กัน จากชั้น แปดขึ้นมาถึงสิบห้านี่มัน ตึกร้างนะเนี่ย เห็นเขาบอกว่าโดนไป หลายคนแล้ว ทีมงานแถวนี้จะไม่กล้าทำแถวเนี้ย ดูดิ นี่ตึกที่ทำงานนะเนี่ย จากชั้นแปด ถึงสิบห้าเนี่ยมันตึกร้างไง เพราะคนเขาไม่กล้า ลูกน้องเห็นเขาเล่าให้ฟังนะไอ้ผมไม่โดนหรอก ว่าผีลงผีหลอก มาโดนกันไปหลายคนแล้ว มีบันไดลงนะเนี่ย เดินลงไปกันเดินลงไป ข้างล่างกัน ถึงชั้น แปดเลย จะถ่ายให้ดูไง นี่ชั้นสิบเอ็ด ชั้นสิบเอ็ดก็ไม่มีคน เพราะข้างบนก็ยังไม่เปิดใช้งาน นี่ชั้นสิบ ชั้นสิบที่ลูกน้องบอก ไม่ใช่ลูกน้องผมหรอกลูกน้องช่างแบงค์ บอกเจอดีเข้าเต็มๆชั้นนี้ ที่มีคนทำงานอยู่ชั้นล่างลงไปอีกมีอยู่ แต่จากข้างบนขึ้นมาเนี่ยไม่มีเลย จากชั้นแปดขึ้นมา จะเป็นตึกอย่างนี้เลย ลงไปอีก ลงไปถึงชั้นแปดเลย มีแต่ค้างคาวบินนี่เนี่ย ทำกลางคืนไม่ได้นะกลางคืนน่ะ กลางคืนน่ากลัวมากเลย ถึงชั้นแปดนี่ชั้นแปด ชั้นสุดท้าย ที่ไม่มีคนทำงาน นี่ดูโต๊ะดูโต๊ะ ดูตะไม้ใครนั่งสมัยไหนแล้วเนี่ย ผมก็ไม่กล้าอยู่แล้วผมอะเข้าหน้าลิฟต์แล้วเข้าลิฟต์แล้ว ดูดิดูดิ ดูสมัยไหนแล้วตึกเนี่ย เยลาครับตึกที่ทำงานลิฟต์เยลา นี่หน้าลิฟต์ มีสองตัวนี้ สองตัวนี้ที่จะรื้อ แต่ตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วตัวนี้ โอเคครับถ่ายให้ดู